พร้อมเนาะคะ เอาเลยเนาะ ค่ะอ่ะผู้จัดการทีมเป็นไงบ้างคะวันนี้พี่แอนคือพี่แอนบอกว่าจะมาล้างบางอ่ะวันนี้ล้าง
ใช่ใช่ล้างตาเพราะว่าปีที่แล้วแอนว่าทุกคนเก็บกดนะคะแล้วก็แอบไปซ้อมหมายถึงลูกทีมพี่นะแล้วเนี่ยดูครึ่งแรกอะเรารู้สึกได้ถึงแม้ว่าฟอร์มเขาอะเอาตรงๆเราก็ยังสู้สีพีไม่ได้หรอกแต่เรา
ยังไงบ้างเออ
เฮ้ยสู้ได้
เห็นได้ว่าใจเขาอะมาแล้วเขาก็อยากจะแบบเอาชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไงเราก็ต้องสู้กันสุดชีวิตอะค่ะ
ค่ะผู้จัดการเจนนี่แหละคะผู้จัดการเจนนี่เป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่เหมือนเล่นชิลๆเอาเล่นเอาสนุกค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพี่แอนก็อยากชนะเนาะ
ใช
ทุกคนบอ่ กนักแสดงทุกคนบอกว่าผมอยากชนะนะคะผมไม่ได้มาเล่นๆเขาอยากได้ถ้วยจริงๆอะเด็กผู้ชายก็ต้องให้เขานิดนึงอะไรอย่างเงี้
นี่
ค่ะเงินอัดฉีดมีไหมคะปกติผู้จัดการทีมเขาต้องมีเงินอัดฉีด
ย
นี่
ขอช่องไว้อยู่เนาะเมื่อกี้เนี้ย
เออพี่แอนเขาโปรยแบบ
ไปโปรยมันนี่บอกว่าเออขอสักลูกละ 50,000ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครเตะเข้าช่องก็เดินหนีนะคะ
โปรยมันนี่อย่างเดียวเลยอ่ะ อืม ใช
50,000 จริงไหมพี่แอน
่
เปล่าเปล่าค่ะคือขอเข้าไปแต่ไม่มีเสียงตอบรับ
ไม่มีเสียงทำไม่รู้ไม่ชี้เลย
ไม่มีเสียงตอบรับ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าใดๆวันนี้แม้ว่าจะอากาศร้อนแฟนคลับมาเยอะมากแบบฝากขอบคุณหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ น่ารักน่ารักจริงๆเพราะว่าเจนจะบอกว่าแฟนๆที่อยู่ข้างบนคือมาตั้งแต่แบบก่อนเที่ยงอีกอะ
เนาะก็ขอบคุณเนาะ ใช่ใช่
แล้วพวกเราคือแค่แบบชั่วโมงเดียวก็จะแบบเหงื่อก็คือเยอะมากแล้วอะค่ะก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่ารักจริงๆน่ารักมากๆแล้วก็อบอุ่นมากๆด้วยค่ะวันนี้
ค่ะพี่แอนนะคะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่มานะคะแล้วก็ปีหน้าอยากเห็นอย่างหนึ่งคืออยากเห็นสาวๆเขาแข่งกันบ้าง
ใช่
เอาแบบว่าวิ่งผลัดวิ่งเปรี้ยววิ่งกระสอบวิ่งอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
เออ ชักกะเยอะอะไรอย่างงี้เนาะ
เออชักกะเยอะอยากเห็นคิมย่าหรือทุกคนมาแบบแข่งกันเราอยากเห็นผู้หญิงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะสนุก
อันนี้หนูฟังแทนหนูยังเหนื่อยแทนเลยพี่แอนโอ
เหนื่อยแทนนะไม่เหนื่อยเราเล่นเหมือนกีฬาสีแล้วตอนเด็กๆอ่ะเล่นแบบง่ายๆ
เห็นผู้ชายเยอะแล้วไงดูผู้หญิงบ้าง
เออคือบอลยังมีได้นะแต่เราอยากให้แทรกแบบกีฬาผู้หญิงบ้างสนุกดี
เออ อะไรอย่างงี้วิ่งผลัด
วิ่งผลัดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่แอนกับเจนนี่จะเล่นด้วยไหมคะหรือว่า
แอนไปขอเป็นกรรมการ
<laughs> กรรมการดีกว่า
แต่นี่ก็จะลงแข่งว่ายน้ำอยากใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ใส่ไฮคัท
ไอ้คัสอะไรอย่างเงี้ย
เออค่ะแต่ว่าใดๆก็54ปีช่อง3นี่ค่ะบ้านหลังนี้ความผูกพันพี่แอน
ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่อยู่ support กันมาจนถึง 54 ปีตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นแล้วก็จนถึงวันนี้ก็ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้านะคะช่อง3จะทำอะไรก็อยากให้ติดตามและ support กันแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ค่ะผู้จัดต่อไปเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นผู้จัดสืบต่อไป
ใช่ค่ะก็ทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เจนนี่นะคะก็
ก็รู้สึกดีใจนะคะเพราะเจนเองก็เป็นเหมือนกับ รุ่นพี่ที่อยู่งานช่อง3ตั้งแต่แบบ น่าจะมี20ปีอะค่ะไม่ว่าตั้งแต่งานแฟนซีจนมางานกีฬาแล้วเรารู้สึกว่าเราผูกพันจริงๆแล้วเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นทุกปีแล้วเราก็จะ happy กับการที่เหมือนกับเราได้สนุกด้วยกันและมีกิจกรรมทำด้วยกันก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะที่อยู่แบบนี้อยู่คู่กันแบบนี้ก็อยากจะให้อยู่แบบนี้ตลอดไปนะคะค่ะ
แล้วหลายคนคิดถึงละครเจนนี่แง้มๆหน่อยค่ะจะมีอะไรอย่างเงี้ยเอ่ยงานแสดง
ไม่กล้าพูดเลย <laughs> เกรงใจค่ะก็
รอดูรอติดตามเนาะ
ฝากไว้ด้วยละกันค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แอบปรบมือบ๊ายบายกล้องหน่อย
เป็นผู้จัดการแล้วอ่ะ
อะไรนะ
ได้ค่ะ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะมันจะได้ไม่เดี๋ยวติดใหม่
ได้เลยค่ะ
สรุป
จับมือสู้
คิดว่าใครชนะพี่แอนยังไงก็อยากชนะ
ถ้าชนะเจนกับพี่แอนจะวิ่งลงเอง
เขาได้ได้แล้วแหละไม่มีที่อยู่ เป็นโรคซึมเศร้ากันทุกทีมแน่ถ้าให้เราชนะรอบนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ